สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำส่วนราชการเคารพธงชาติเพื่อปลูกจิตสำนึกและสร้างความภูมิใจในความเป็นชาติไทยธงไตรรงค์ธำรงไทย เมื่อเวลา แปดนาฬิกานายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาวสุดาทิพย์หมู่ได้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อปลูกจิตสำนึกและสร้างความภูมิใจในความเป็นชาติไทยธงไตรรงค์ธำรงไทยและเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และตระหนักถึงความสำคัญของธงชาติไทย สำหรับธงชาติไทยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์เป็นธงชาติของประเทศไทยมีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้สีหลักในธงสามสีคือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินภายในแบ่งเป็นแถบห้าแถบแถบในสุดสีน้ำเงินถัดมาด้านนอกด้านบนและด้านล่างเป็นสีขาวและสีแดงตามลำดับแถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็นสองเท่า ความหมายสำคัญของธงไตรรงค์นั้นหมายถึงสถาบันหลักทั้งสามของประเทศไทยคือชาติสีแดงศาสนาสีขาวและพระมหากษัตริย์สีน้ำเงิน สีทั้งสามนี้เองคือที่มาของการเรียกชื่อธงนี้ว่าธงไตรรงค์ไตรคือสามรงค์คือสีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ธงนี้เป็นธงชาติไทยขณะนั้นยังเรียกชื่อประเทศว่าสยามแทนธงช้างเผือกซึ่งใช้เป็นธงชาติมาตั้งแต่รัชกาลที่สามและเพื่อระลึกถึงรัชกาลที่หกเมื่อช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และใช้เป็นธงชาติไทยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดจัดกิจกรรมเคารพธงชาติไทยเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่รับมอบหมายเป็นประธานโดยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่สองพฤษภาคม สองพันห ร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป
หน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นะครับขอนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ถึง ทั้งหมดตรงหลังจากนั้นเพลงชาติก็จะ เริ่มขึ้นนะครับหมวกเพื่อที่จะไหว้พระสวดมนต์ร่วมกัน พิธีกรจะขึ้นต้นด้วยอรหังสัมมา นะผู้ที่มีหมวกก็ให้ขึ้นบัตยหัตถ์นะครับผู้ที่ไม่มีหมวกก็ให้ยืนตรงแสดงความเคารพอย่าง อภิวาเท มิ สวาคาโต
ร้อยเอ็ดประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนายเรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการภาคประชาสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมดังกล่าวโดยที่ประชุมได้มีการรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดและผลการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกลุ่มจังหวัดให้คณะกรรมการได้รับทราบนอกจากนี้คณะกรรมการได้ร่วมพิจารณาการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีงบปกติ โครงการส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กรณีงบปกติ โครงการส่งเสริมการรับรู้ให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวและพิจารณาร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ใช้จ่ายงบประมาณไตรมาสที่สามการดำเนินโครงการบางโครงการมีความเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป
ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โควิดนะครับก็มีการนะครับท่าน ติดราชการนะครับมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไป รับ ครับท่านจึงได้มอบหมายให้ผมนายสนองดลประสิทธิ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดการดำเนินการก็ ยังไม่เป็นไปตามมาตรการเร่งรัดการดำเนินการ
กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับ องค์ประกอบที่ ตามคำสั่งที่
ปัญหาโควิดในพื้นที่ของจังหวัดนะครับก็จึงแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบครับ ครับต่อไปเลยนะครับ
แล้วก็ได้มีการแจ้งเวียนให้คณะกรรมการทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับจึงขอให้คณะกรรมการทุกท่านห้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของประกาศกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางนะครับ ในเรื่องของนะครับตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีหกห้าในส่วนของกรณีรายละเอียดของโครงการที่เราได้นำเสนอที่ประชุมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในเหนือโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนภายใต้กลุ่มงานส่งเสริมการรับพลังงาน แล้วก็พลังงานทดแทนเศรษฐกิจ
สองเดือนก็ต้องทำแล้วนะครับ ก็เพื่อให้การขับเคลื่อนของจังหวัดเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็จึงได้เชิญคณะกบจจังหวัดมา
ข้อสิบห้าของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับหน้าที่เก้าก็จะเป็นวาระที่ต่อมาวาระที่สี่ในหน้าที่เก้านะครับก็จะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ผ่านมา
เอ็ดจัดการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำเพื่อนำเสนอการบริหารจัดการน้ำของจังหวัด วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยในที่ประชุมมีเรื่องให้พิจารณาคือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนและการกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งปีพศสองพันห้าร้ หกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดร้อยเอ็ด และโครงการตามข้อสั่งการรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในการตรวจราชการติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ด ทั้งนี้มาตรการรับมือฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถอดบทเรียนการบริหารจัดการน้ำฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้มาตรการรับมือฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถอดบทเรียนการบริหารจัดการน้ำฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ได้ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งมีมาตรการโดยการคาดการณ์เป้าประเมินพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ในช่วงเดือนพื้นที่เสี่ยง ประเมินพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำจากภาวะฝนน้อยกว่าค่าปกติ และฝนทิ้งช่วงในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม เพื่อให้หน่วยงานนำไปกำหนดแผนปฏิบัติราชการ เพื่อดำเนินในเชิงป้องกันล่วงหน้าในพื้นที่เสี่ยง รวมถึงซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์ ระบบระบายน้ำ สถานีโทรมาตรให้พร้อมใช้งาน มีการปรับปรุงแก้ไข สิ่งกีดขวางทางน้ำ อีกทั้งเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือประจำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม และฝนน้อยกว่าค่าปกติ ให้พร้อมใช้งานทันที พร้อมสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ และติดตามประเมินผล ปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยตลอดช่วงฤดูฝน
สิบห้าครับเชิญไป เลขานุการเชิญเลยครับ ก็คือ คณะกรรมการ คณะอนุกรรมการสำคัญในประชุมครั้งนี้นะครับก็มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องนะครับหน่วยงานหลักที่เป็นบันทึกข้อมูลลงไปในระบบนะครับแล้วก็ระบบก็ได้ปิดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด
เป็นโครงการที่มีความพร้อมศึกษาออกแบบที่ดินชุมชน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็จึงแจ้งให้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับทราบนี้บทบาทหลักในการ ดำเนินการประชุมนะครับก็จะผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสามที่จะมาดำเนินการแล้วก็ที่สำคัญนะครับแล้วก็มีข้อสั่งการของ ท่านรองนายกรัฐมนตรี
โครงการที่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและเป็นโครงการที่มีความพร้อมศึกษาออกแบบที่ดินชุมชนนะคะจาก ยี่สิบ เพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ
ครับท่านลงในพื้นที่ของตำบลสะอาดสมบูรณ์ แล้วก็มีข้อสั่งการแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงาน
งานการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่สามทับสองพันห้าร้อยหกหน้าที่หนึ่งนะคะเป็นรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมนะคะหน้าที่สองเป็นระเบียบวาระเรื่องระเบียบวาระที่สามนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพื่อทราบนะคะงานโครงการในพื้นที่ที่เกิดความเสี่ยง เกิดภัยแล้งและที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยคณะอนุกรรมการครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยก็มีมติเห็นชอบนะคะ และฝนทิ้งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การจัดทำ
อนุกรรมการแล้วก็เลขานุการร่วมนะครับ ก็จะมีทั้ง หัวหน้าสำนักงาน
ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สองร้อย ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันห้าร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิตเพิ่ม สอง ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ สองร้อย รายผู้ป่วยสะสม สามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย รักษาหาย ห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันห้าร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิต สอง ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดสะสม ห้าหมื่นยี่สิบสอง ราย พบในเรือนจำ สอง ราย เสียชีวิตสะสม สองร้อยแปดสิบแปด ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ สองร้อย ราย คิดเป็นผู้ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัด สี่ ราย พื้นที่เฝ้าระวังสูง สอง ราย พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว สอง ราย และเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อในครอบครัวและชุมชน หนึ่งร้อยสามสิบ ราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล ห้าสิบเจ็ด ราย บุคลากรทางการแพทย์ เก้า ราย ผู้ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค ผลเป็นบวกรายใหม่ในวันนี้ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ราย รวมยอดสะสม แปดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่ รายอำเภอจำนวน สิบเก้า อำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด รวม สองร้อยหกสิบเก้า ราย อำเภอเกษตรวิสัย สองร้อยห้าสิบสาม ราย อำเภอปทุมรัฐ สิบเจ็ด ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน ยี่สิบหก ราย อำเภอทวัดบุรี สี่สิบห้า ราย อำเภอพนมไพร เจ็ดสิบสี่ ราย อำเภอโพนทอง ห หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย อำเภอโพชัย สามสิบห้า ราย อำเภอหนองพอก สอง ราย อำเภอเสลภูมิ แปดสิบแปด ราย อำเภอสุวรรณภูมิ หกสิบแปด ราย อำเภอเมืองสวง สิบแปด ราย อำเภอโพนทราย สามสิบเจ็ด ราย อำเภออาจสามารถ สามสิบห้า ราย อำเภอศรีสมเด็จ ยี่สิบเก้า ราย อำเภอจังหาร สามสิบ ราย อำเภอเชียงขวัญ สิบเอ็ด ราย อำเภอหนองฮี สิบสี่ ราย และอำเภอทุ่งเขาหลวง ยี่สิบเก้า ราย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ที่ฉันอัชราพรมะอาจเลิศ พร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ